เดี๋ยวเรามาต่อวัดที่สี่ครับ วัดที่สี่วัดอะไรนะ คลองเก้านะครับ ผมก้าวหน้าขอบคุณครับสำหรับการกดติดตามขอบคุณสำหรับการรับชมครับ มีไอ้ไข่ด้วยครับ ซ้ายมือไอ้ไข่ ภายในบริเวณวัดก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดินเข้ามาก็จะนี่นะครับ
ขอให้รวยขอให้รวย สาธุ สวัสดี ขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธา บริจาคเงินทำบุญซื้อโลง
ด้านซ้ายมือของท่านผู้ชมก็จะมีพระนอนนะครับ พระนอน รูปปั้น ช่วย พระนอนอยู่ด้านนู้นนะครับ วัดสุวรรณบำรุงราษฎร์ นี่ครับพระนอน วัดสุวรรณบำรุงราษฎร์คลองเก้านะครับ ผมเคยมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้มา อัปเดตนะครับผู้ชมดูครับว่า บรรยากาศมันเป็นยังไงครับวันอาทิตย์ ตรงนี้ก็ศาลานะครับ เดินมาจะอยู่ซ้ายมือของคุณผู้ชมนะครับ เนี่ยมีที่ทำบุญเยอะแยะนะครับ ทำบุญตามอัธยาศัย นี่ครับ เดินเข้ามาข้างในครับ เดินเข้าไปข้างใน ภายในบริเวณวัด มีหอระฆัง มีหอระฆังมีเจ้าแม่กวนอิม มีพระพุทธรูป องค์ใหญ่ ด้านนี้นะครับเป็นด้านที่ ให้ ผู้ที่มาวัดนะครับ มีสวน ให้ได้ถ่ายรูปนะครับ ใครที่ชอบถ่ายรูปมาวันนี้ไม่ผิดหวังนะครับ นี่ ดูบรรยากาศข้างในสิครับ วัดสุวรรณคลองเก้าครับ ภายในสวนให้เลย ให้พวกคนได้ถ่ายรูปหลังจากทำบุญเสร็จแล้วนะครับ ก็ มาเซลฟี่กันได้นะครับบริเวณนี้ นี่ มุมเซลฟี่ก็มีเยอะแยะครับ นี่คือด้านด้านนี่ครับ ข้างในก็เป็นหลวงพ่อโสธร หลวงพ่อพุทธโสธรเป็นวิหาร ส่วนด้านในมีตลาดเป็นตลาดนะครับ เป็นตลาดน่าจะวายแล้ว เป็นตลาดมีของกินตอนนี้ยังมีของขายนะครับมีกล้วยทอดมีลูกชิ้น มีไส้กรอกทอด มีอาหารปลาให้ทานนะครับ ตามนี้นะครับ เนี่ยครับ เซลฟี่ครับเก็บเซลฟี่กับเขาหน่อย ไหนๆมาทั้งที ไหนๆมาทั้งทีก็ได้ เซลฟี่หน่อยครับ ให้รู้ว่าสถานที่มันเป็นยังไง นี่ มุมเซลฟี่นะครับนี่นี่ นี่ครับมีแท็กซี่ มารอบๆเลย อันนี้มาเน้นสำหรับคนที่ ชอบถ่ายรูปครับนี่ มาดูได้เลยครับวัด สุวรรณคลองเก้านะครับ มุมนี้สำหรับถ่ายรูปโดยเฉพาะเลยนะครับ แดดร้อนมากครับท่านผู้ชม ไปต่อครับ เดินชมวัด ทำบุญไหว้พระเสร็จแล้วก็มาชมวัดครับ
แต่คนให้เต่ากินนะมั้ง
วันนี้ที่ให้อาหารเต่าครับ
ให้เต่ากินไหมกินไหมเต่าฮะให้เต่ากินไหม เอาไหม คนนะเอาคนนะให้เต่ากินเนี่ยโอเคนะ ตอบเงาเนี่ยโอเคไหมเนี่ย
โว้ยชนกัน
เต่าแต่ละตัวหลัง หลังเกลี้ยงเลยแสดงว่าถูกันหน่อย
ตัวนี้เกลี้ยง
<laughs> ตอนนี้มันจะเต่า เต่าหลังเกลี้ยงครับ บ่อเต่าโอ้ เยอะนี่นะ
มันแออัดคนมันหลายเกิน
เยอะ แรงมันก็จะไม่เยอะ
ที่มันช่วงมันนี่
นี่ครับเต่า เต่าวัดสุวรรณนะครับ โอ้โห
แต่ว่าทุกคนอยู่
มาทำบุญเสร็จก็มาให้อาหารเต่าได้นะครับ ภายในวัดสุวรรณนะครับ ที่ให้อาหารเต่า น่าจะคับแคบไปนะครับสำหรับบ่อนี้ ไปต่อครับ ด้านในมีอะไร ข้างในก็เป็น น้ำตก
ดึงเอาดึงเอาเอาตัวไหนดึงเลย
อันนี้ก็เป็นอุโมงค์ อุโมงค์กล้วยไม้ครับ อุโมงค์กล้วยไม้ คิงคอง สำหรับให้เซลฟี่กันครับ อุโมงค์กล้วยไม้ พาเดินลอดอุโมงค์กล้วยไม้ ผมก้าวหน้าขอบคุณครับสำหรับการกดติดตามขอบคุณสำหรับการรับชมครับ นอกจากนั้นภายในศาลานะ ก็มีพระแก้วมรกตนะครับ สามฤดู ให้ท่านได้ทำบุญ ให้ผู้ที่มาวัดได้ทำบุญกันนะครับ นี่ พระแก้วมรกต สามฤดู สำหรับคลิปนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณครับสวัสดีครับ ศาลาตรงนี้น่าจะเป็นที่สวดอะไรสักอย่างนะ นี่ครับ มีสายสิญจน์ มีสายสิญจน์โยงเต็ม นี่คือภายในบริเวณวัดนะครับ เข้ามาก็มาทำบุญได้นะครับ วัดสุวรรณนะครับบำรุงราษฎร์คลองเก้านะครับ สำหรับวันนี้ก็ แค่นี้นะครับเดี๋ยวไปต่ออีก มีเวลาเหลือครับไปวัด คลอง หกนะครับ